คือก่อนหน้านี้ผมก็เลยตัดยกยอดไปประมาณน่าจะประมาณเดือนกว่านะครับแล้วเรามาดูกันว่าต้นแม่เขาเป็นยังไงแล้วก็ หลังจากยกยอดมันผมวางได้2ข้อเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Around the Home นะครับผมคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตไทคอนนะครับที่ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปการดูแลเขาไปเนาะที่มีรีวิวปุ๋ยเล็กๆไปด้วยแล้วก็คือก่อนหน้านี้ผมก็เลยตัดยกยอดไปประมาณน่าจะประมาณเดือนกว่านะครับแล้วเรามาดูกันว่าต้นแม่เขาเป็นยังไงแล้วก็ หลังจากยกยอดมันผมวางได้2ข้อเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับผม ไทคอนต้นนี้เลยครับก็คือก่อนหน้านี้ถ้าใครตามทั้ง IG แล้วก็ YouTube นะครับจะเห็นว่าต้นนี้มันจะผ่านหูผ่านตาบ่อยๆคือต้นเขาจะใหญ่มาก ก็คือยอดนี้เลยครับ เนี่ยผมตัดออกไปแล้วก็ยอดนี้ไปอยู่บ้านใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะได้มา2เขาเรียกว่า2ข้อตาที่ผมล่อลากไว้ก็ประมาณนี้เลยครับรากเขาก็จะเยอะเป็นพิเศษนิดหนึ่งเนาะแล้วก็กลับมาที่ต้นแม่ของเขาคือต้นแม่ของเขาผมเก็บไว้4ใบตอนแรกผมกะว่าจะหั่นอีกแล้วแต่เก็บไว้ก่อนดีกว่าให้เขาเลี้ยงรากเขาเพราะว่ารากเขาเยอะมากด้วยความที่รากเขาเยอะนี่เลยครับผลผลิตก็คือ ปกติถ้ารากเขาไม่เยอะหาอาหารได้ไม่ดีอ่ะ การแทงตอเขาจะแทงมาแค่ หน่อเดียวแต่เนี้ยพอรากเขาแข็งแรงแน่นกระถางมากแล้วก็ด้วยการที่เราบำรุงเขาค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่งแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาอากาศกำลังดีเลยครับลดหนาวๆแล้วก็เพิ่มความชื้นให้เขา เขาเลยได้มา2หน่อตาทีเนี้ยก็รอให้เขาโตนะครับพอเขาโตมาได้สักประมาณ 3-4 ใบ เราก็เตรียมล่อรากแล้วเราก็ยกยอดไปเป็นกระถางใหม่ได้นะครับหรือถ้าเป็นกรณีอย่างนี้บางท่านก็อาจจะแบบหั่นข้ออีกรอบ หั่นข้อ ได้อีก2ข้อตาถ้าเขามีรากนะครับ เนาะมาอัปเดตกันสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นไทคอนหรือว่ามอนต่างๆนะครับมันจะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับที่ถ้าเราดูแลเขาได้ดีเขาก็แทงยอดใหม่มาเดี๋ยวเราตามไปดูข้อที่ผมอบไว้ดีกว่าครับไปเลยครับผม นอกจากยกยอดไปแล้วใช่ไหมครับก็มันได้2ข้อที่ผมขึ้นภาพให้ดูก่อนหน้านี้เราก็มาอบในตู้อบ นะครับประมาณอยู่ที่ประมาณเกือบเดือนนะครับผมพอเขาเริ่มแทงตาผมก็เลยเปิดตู้เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้อบแค่เขาผมอบต้นอื่นๆด้วยต้นอื่นๆก็ย้ายออกไปข้างนอกแล้วตอนนี้ก็รอสักหน่อยเดี๋ยวก็ย้ายไปแล้วครับเดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับว่าถ้าเรา รอรากเขาไว้ได้เยอะๆอย่างที่เห็นใช่ไหมครับแต่ละตอข้อตาเขารากเขาเยอะมากก่อนที่ผมจะเอามา เขาเรียกว่ามาอบพอรากเขาเยอะ รากฝอยเขาเยอะตาเขาจะขึ้นเร็วเพราะว่า ด้วยความที่เขา ต้นใหญ่ ด้วยความดู <laughs> ใหญ่ไม่ใหญ่ดูใบแล้วกัน <laughs> ด้วยความที่เขาต้นใหญ่ตอใหญ่การแทงเขาจะช้าแต่ถ้ารากเขาเยอะก็แป๊บเดียวเห็นยังครับ นี่เลย นี่เขากำลังขึ้นมา ตัวนี้แหละก็จะขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะครับ ซึ่งข้อดีไม่ใช่ข้อดีนะครับจุดเด่นของการวางข้อใหญ่ๆดูวงแล้วกัน นี่ผมให้ดูเนาะกับนิ้วผม ก็คือจุดเด่นของการวางข้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลาใบเขาขึ้นมานะใบเขาค่อนข้างใหญ่เลย ใหญ่แบบแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะครับแต่ว่าขึ้นมามันจะเป็นไซส์ใหญ่เลยบางที แอบมีรูแอบมีแฉกด้วยซ้ำตั้งแต่ใบแรกแล้วหลังจากนั้นใบ2ใบ3เขาก็จะใหญ่เกือบเท่าแม่เลยอันนี้คือ จุดเด่นของการวางข้อใหญ่ๆนะครับ โอเคใครสนใจนะครับ ต้นนี้แต่ยังมีคนถามเข้ามาเยอะอยู่ผมยังไม่ได้ตั้งราคาเลยแต่ถ้าคนถามมาเยอะจริงๆบางทีอาจจะไปเปิดเสนอราคานะครับ เนาะ เรามาดูอีกต่อ ก็ตอนนี้ นี่เนาะเห็นไหม ตอนนี้ผมลุ้นมากเพราะว่าผมมันชิดกันมากแล้วผมตัดชิดข้อเข้ามากแต่สุดท้ายเขาก็ขึ้นมา ก็โล่งใจไปคือไอ้ต้นนั้นน่ะไม่เท่าไหร่เพราะว่าข้อเขาเยอะมากแต่ไอ้ข้อนี้ลุ้นอยู่ว่า มันจะไปเฉือนโดนอะไรเขาไหมเพราะว่าด้วยความที่ผมปลูกกลางแจ้งทั้งต้นแล้วข้อเขาจะชิดพอข้อเขาชิดน่ะการหั่นน่ะมันจะลำบากมาก เนาะ ก็สวยงามทั้งคู่ครับรอเวลา เขาให้สีดีครับต้นนี้ถ้าดูจากรอยแหว่งคือใบเหลืองๆเขาแหว่ง ถ้าเพื่อนๆยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมพาไปดูอีกกระถางหนึ่งในโรงเรือนกระถางเนี้ยผมตัดก่อนเพื่อน จะรู้ว่าเขาแทงมาจากตอใหญ่ๆอ่ะใบแรกเขาจะใหญ่ได้ขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูอีกรอบในโรงเรือนครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกต้นนะครับคือต้นนี้ผมก็ยกยอดไปแต่ไม่ได้วางข้อเพราะว่าต้นเขาไม่ได้ยาวเหมือนต้นที่แล้วก็คือยอดก็ไปบ้านใหม่เรียบร้อยส่วนต้นแม่เขาก็ให้ยอดใหม่มาเรามาดูกันว่าเวลาข้อเขาใหญ่ๆอ่ะยอดใบใหม่ขึ้นมานะเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูเลย ค่อยๆมุดมาหน่อยเนาะ โรงเรือนเรามันค่อนข้างจะ คับแคบหน่อยๆนะครับ โอ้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  เดี๋ยวหาที่วางก่อน เอาวางข้างนี้เลยแล้วกัน นี่เลยครับผม ก็คือผมตัดยกยอดไปเนาะ พอตัดยกยอดไปแล้วก็เขาก็แทงตอใหม่มาเหมือนที่เห็นหน้าบ้านแหละสองเงี้ยงพอเข้าใบขึ้นมาดูใบใหม่ขนาดใหญ่ไหม ใหญ่มาก สีสวยมีรูแต่ตรงนี้มันโลนก็เรียกว่าช่วงใบอ่อนอ่ะ อาจจะมีอุบิเหตุจากความชื้นความร้อนเป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> เพราะว่าโรงเรือนเราไม่ใช่ EVAP นะครับ มันควบคุมไม่ได้หมดทุกอย่าง ก็ จุดเด่นของการวางข้อมันก็คือถ้าข้อใหญ่มันก็จะได้ใบใหญ่ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือมันจะช้าหน่อยนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเพื่อนๆเอาไปเขาเรียกว่า เอาไปลองปรับใช้ปรับดูกันได้เวลาไปซื้อไม้ในท้องตลาด เวลาเขาวางข้อบางคนไม้วางข้อมันยังไงก็คือหนึ่งถ้าข้อใหญ่ ใบอ่ะเขาก็จะมีโอกาสใหญ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็พยายามเช็คดูสีข้อของเขา คือเราดูยากมากว่าเขาจะออกมาตาไหนอะไรยังไง แต่ถ้าไม้เขาแทงยอดมาแล้วให้เราเห็นโอเค สบายใจได้ แต่ถ้าเป็นอย่างตะปุ่มตะป่ำอย่างที่อยู่ในตู้อบอย่างนั้นอ่ะ ผมก็ยังไม่ขายนะครับ เพราะว่า กลัวกลัวอะไรรู้ไหมเอาไปเดี๋ยวสีมันไม่สวยบางทีเขาแทงมาตาเขียวอย่างเงี้ยแล้วแบบมันไม่โอเคกับเราอ่ะทำไมต้นแม่เขาสวยแล้วมันไม่เขียวคือโอเคให้เราเห็นใบแรกอย่างเงี้ยเนี่ยพอใบแรกเขาสีออกมาเป็นฮาร์เพราะต้นเนี้ยสีเขาไม่ได้เสียสวยจัดแต่ลักษณะต้นเนี้ยไทคอนต้นเนี้ยของผมอะที่ผมซื้อมาคือใบเขาจะส่วนมากมันจะมาปื้นฮาร์ปื้นฮาร์จะไม่ได้เป็นด่างกระจายแล้วมันก็ถ้าแต่ไล่ข้อไม่ดีส่วนใหญ่มันจะเหลืองน้อยแล้วมันจะเข้าเขียวก็เลยพยายามดูตาแล้วก็ตัดพอมาแล้วก็เราเห็นสีอย่างเงี้ยโอเคก็สบายใจในระดับหนึ่งเนาะสำหรับเพื่อนๆที่จะ ซื้อต้นไม้เนาะก็นี่แหละผมอยากให้เอาตรงนี้ไปลองพิจารณาดูนะว่ามันไปปรับใช้กับได้หลายต้นเลยนะครับดูข้อดูสีถ้าเป็นไม้วางข้อให้ เขาแทงขึ้นมาก่อนให้เห็นใบแรกก่อนก็ดีเพราะว่านั่นหมายความว่ารากเขาเจริญเติบโตแล้วเขาโอกาสรอดเขาก็สูงแล้วแต่สำหรับไม้ตัดสดวางข้อเลยแล้วมันยังไม่มีตุ่มมีตาแทงให้เห็นอันนั้นอะ พักก่อนนะครับอันตรายมากคือถ้าเราดูแลไม่เป็นเอามาตายกับเราก็คือพูดง่ายๆเสียตังค์ฟรีนะครับผม โอเคเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาอัปเดตเฉยๆเพราะหลายๆคนถามว่าเป็นไงบ้างต้นไทคอนที่เอาไปพอดีผมไม่ได้อัดคลิปไว้ด้วยตอนตัดแต่ว่าหลายๆคนตาม IG ผมก็จะเห็นว่าอ๋อผมทำอะไรกับเขาไปบ้างแล้วนะครับผม ก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่หรือเพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ แล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์นะครับสำหรับเพื่อนๆใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวใต้คลิปนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้ง Facebook แล้วก็ IG นะครับ Facebook ชื่อ around the home Garden นะครับส่วน IG ตั้ม _around the home นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ